สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับช่อง IT Around You นะครับ วันนี้อาจารย์จะพาทุกท่านมารู้จักกับ Column Type ประเภทหนึ่งครับ ที่บอกว่าเจ๋งมากๆเลยนะครับ Column Type นี้เรียกว่า Reference นะครับ ก่อนที่เราจะรับชมนะครับ อาจารย์ฝากกดไลค์ Subscribe หรือว่าแชร์องค์ความรู้ดีๆนี้ให้กับท่านอื่นด้วยนะครับ หากท่านใดอยากจะสนับสนุนช่องนะครับ สามารถกดปุ่ม superthank ได้ ขอบพระคุณมากครับ เรามาดูเท้าความกันนิดหนึ่งนะครับ ถ้าเรายังคงจำได้นะครับ ก่อนหน้านี้อาจารย์ได้พาทุกท่านเนี่ยเล่นกับ Column Type ในได้หลายรูปแบบแล้วนะ เดี๋ยววันนี้มาเจอ Column Type ประเภทหนึ่งครับ ตัว reference นะครับ มาดูที่ตัวตารางข้อมูลกันก่อนนะ เพื่อให้ทุกท่านจะได้เข้าใจนะครับสำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามาใหม่ด้วยนะครับ ตอนนี้เห็นได้ว่าเรามีการกำหนดหัว Column Type ต่างๆ มากมายเลยนะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะเพิ่มอีกหัว Column Type หนึ่งนะ หัว Column Type นี้เอาเป็นอะไรดีนะครับ ตอนนี้ เรามีการสร้างตารางข้อมูลอีกตัวหนึ่งครับ ที่ชื่อว่า coffee นะครับ ซึ่งก็จะมีโค้ด มี coffee name นะครับ แล้วก็มีรูปของ coffee ซึ่งเราได้แนะนำแล้วในวิดีโอคลิปก่อนหน้านี้นะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราจะลองมาดูว่าถ้าเราจะให้คอลัมน์นี้นะครับ มีการเก็บว่าสมาชิกท่านนี้ชอบกาแฟชนิดไหนแล้ว แล้วให้ไปดึง ข้อมูลจาก column type พวกนี้มาเก็บไว้นะครับนะ เป็นการ reference หรือว่าอ้างอิงมานั่นเองครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ กลับมาที่ตัวตาราง member data นะครับ แล้วก็เพิ่มชื่อคอลัมน์ใหม่ที่เราอยากจะสร้างนะครับ ก็คือเป็นชื่อคอลัมน์ว่าชอบ กาแฟนี่นะครับ เราก็ enter เลยนะครับ เพียงแค่เป็นการเพิ่มหัวคอลัมน์นะครับนะ แค่นั้นเองนะครับ แล้วก็ enter มาก็จะเป็นการ ปรับโครงสร้างใหม่ของตารางเก็บข้อมูลของเรานะครับ จากนั้นครับให้เรากลับมาที่ตัวแท็บของ appsheet นะครับ อย่าลืมนะครับทุกครั้งที่เรามีการแก้ไขตัว เพิ่ม column type ใหม่นะครับเพิ่มตัวหัวคอลัมน์นะครับนะ เราต้องมากดปุ่ม regenerate structure ตรงนี้ด้วยนะครับ เราลองกดทีนึง แล้วระบบจะให้เรากดปุ่ม regenerate อีกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็มันก็จะรู้จัก column type ตัวใหม่เข้ามา รอสักครู่หนึ่งนะครับ แป๊บเดียวครับผม โอเค เมื่อระบบทำการ regenerate structure แล้วให้เรา scroll ลงมานะครับ scroll ลงมาที่ด้านล่าง ตารางของเรานะครับ เห็นไหมครับ เราจะเจอ column type ที่บอกว่า ชื่อ column type คือชอบกาแฟ ตรงนี้มันเป็น column type แบบ text ธรรมดานะครับ เราก็จะเริ่มมาเรียนรู้การทำแบบ column type ที่เป็น reference กันเลยนะครับ โอเคนะครับอาจารย์จะทำ column type เป็น reference จาก column name ที่ชื่อว่าชอบกาแฟนะครับ แล้วเราจะไปดึงชื่อ ตรงนี้ครับ จาก name ของ Coffee นะครับ Espresso Americano แล้วก็ Latte มาให้ User เป็นคนเลือกนะครับ เหมือนกับ enum เหมือนกับ Column Type แบบ enum นะครับโอเค ขั้นตอนแรกเลยนะครับ เราทำการเปลี่ยน Column Type ตรงนี้ให้กลายเป็น Reference นะครับ พอเปลี่ยนปั๊บเนี่ยเขาก็จะขึ้นหน้าจอใหม่ขึ้นมานะครับ แล้วก็จะมา มีกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงตรงนี้ ให้เราเลือกว่าตัว source table ของเราที่จะต้องการดึงข้อมูลมา reference มานั้นอยู่ที่ตารางชื่ออะไรนะครับ เราก็ไปเลือกเลยว่าเลือกมาจาก Coffee ครับ ตารางชื่อ Coffee นะครับ จากนั้นกดปุ่ม Done 1ครั้ง แล้วก็กดปุ่ม Save อีก 1 ครั้งครับ นะครับ มันก็จะเป็นการ reference ให้กับเรานะครับ ลองดูนะครับว่าการ reference ของเราจะสำเร็จไหมนะครับ เราลองกดเครื่องหมายบวกครับ แล้วเรา scroll ลงมา เห็นไหมครับว่าคอลัมน์ชอบกาแฟนั้นขึ้นเป็นลักษณะของ enum นะครับ เป็น drop down ให้เราเลือกแล้ว ลองคลิกเข้าไปดูครับ โอเคนะครับ มันก็จะขึ้นเป็น coffee แบบ ขึ้นชื่อนะครับ Espresso Americano แล้วก็ Latte นะครับ เราลองเลือกสักอันหนึ่ง นะครับ แบบนี้ครับเราลองกรอกข้อมูลไปนะ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ลองใส่ข้อมูลสมมุติเข้าไปนะครับ อย่างเช่น นาย ประกอบนะครับ มีรูปไหมนะครับ เราลอง เอาสักอันหนึ่งนะครับ เอารูปสักอันหนึ่งอะไรก็ได้นะครับลองสักอันหนึ่ง แบบนี้นะครับ แล้วก็ลายเซ็นแล้วก็เซ็นกึกกึกกึกเข้าไปนะครับ เบอร์โทรก็สมมุติขึ้นมานะครับ พิกัดก็ลองปักสักที่หนึ่งโอเคนะครับ จบการศึกษาจากปริญญาโทชอบอาหารอีสาน ปุ๊บเดี๋ยวลองดูนะครับว่า วันเกิดวันที่บันทึกข้อมูลคือวันนี้นะครับ วันเกิดก็สมมุตินะครับนะ ติ้งต่างติ้งต่างนะครับว่าเราจะเลือกปีไหนดีนะครับ สมมุตินะครับ สมมุติโอเค แบบนี้ ชอบกาแฟเราเลือกเป็นเอสเปรสโซ่นะครับ แล้วมันก็ขึ้นแบบนี้เลยนะครับ เจ๋งมากๆเลยนะครับ อายุก็จะคำนวณให้อัตโนมัติ ลองเซฟดูนะครับ ลองเซฟกดปุ่มเซฟครับผม รอสักครู่นะครับ สีส้มตรงนี้หายไปแล้วนะครับ กลับไปที่ดูที่ตัว Database ของเรานะครับ แท็บ ตรงนี้นะครับ ไปดูที่แท็บ Member Data นายประกอบมาแล้วครับ แล้วก็ข้อมูลที่ถูกบันทึกลงไป นะครับ มันจะมีการบันทึกตรงคอลัมน์ชอบกาแฟบันทึกเป็น 100 นะครับอ้าวทำไมมันไม่เป็นตัว เอสเปรสโซ่หรือว่าอเมริกาโน่นะครับทำไมมันบันทึก เลข 100 เข้าไป เลข 100 นี้มันก็จะเป็นเลขของรหัสของตัวรหัสของกาแฟใช่ไหมครับเราเลือกเอสเปรสโซ่นะแต่ ถ้าเราต้องการให้มัน บันทึก 100 ไปแล้วเราเข้าใจตามนี้ก็ถูกต้องแล้วนะครับนะแต่ถ้าเราอยากให้มันไปบันทึกอย่างอื่นก็เราก็ไปสามารถปรับได้นะครับนะแล้วแต่เราเลยนะครับตรงนี้ก็ในมุมมองของนักคอมพิวเตอร์เนี่ยเราก็จะให้บันทึกโค้ดของสินค้านั้นลงไปแบบนี้ถูกต้องแล้วนะครับนะ ก็แล้วแต่เราว่าเราอยากให้บันทึกอะไรนะครับแต่ถ้าบางคนบอกว่าอยากให้บันทึกเป็นตัวชื่อกาแฟเลยนะครับทำได้ไหมเราลองมาดูตรงนี้แล้วกันนะสมมุตินะครับเราบอกว่าเราชอบกาแฟนะครับแล้ว มัน reference ไปแล้วนะครับเดี๋ยวอาจารย์อยากให้ไปดูว่า ตรงนี้เราจะปรับได้ไหมนะบางคนบอกว่าอยากให้บันทึกเป็นชื่อกาแฟนะครับขอกลับมาดูที่ตารางตัว Coffee นะครับตารางตัว Coffee นั้นนะครับ เราอยากให้มันบันทึกอะไรนะครับเช่น ตรงนี้เดี๋ยวอาจารย์จะลองปรับให้มันเป็น ตรงนี้ครับนะ สิ่งที่มันจะโชว์ก็คือ เวลาที่มันโชว์ให้ user เลือกนะครับมันก็จะเอาชื่อกาแฟแล้วก็รูปมาอย่างเงี้ยถูกต้องนะมันก็จะขึ้น2อย่างเลยนะครับถ้าใครบอกว่าอยากให้มันเก็บเป็นอย่างอื่นนะครับก็ต้องมาบันทึกที่ในส่วนของตรงนี้ครับ key ก็น่าจะปรับเป็นตัว coffee name นะครับนะ แบบนี้ครับก็คือมีการปรับเปลี่ยน key นะครับให้เป็นตัวนี้แทนนะครับนะ ตรงนี้อาจารย์ก็ละไว้ในฐานที่เข้าใจแล้วกันนะครับว่าแต่อาจารย์ต้องการบันทึกเก็บโค้ดอาจารย์ก็เลยต้องมาติ๊กแบบนี้โอเคไหมครับแต่ถ้าท่านบางท่านบอกว่าอยากบันทึก ตัวชื่อกาแฟก็ต้องเลื่อนมาแบบนี้นะครับนะเลือกตัวนี้นะครับโอเคตรงนี้ทำไมติ๊ก2อันก็คือเวลาที่ user เลือกเนี่ยอย่างเงี้ยครับเวลาที่ user เลือกเราอยากให้มันขึ้นมาเป็นอย่างเงี้ยครับมีรูปด้วยแล้วก็มีตัวชื่อกาแฟด้วยอย่างเงี้ยครับเห็นไหมครับมันก็จะ ต้องติ๊ก2อย่างโอเคไหมครับแต่ถ้าจะบอกว่า อยากให้ขึ้นเฉพาะชื่อกาแฟอยากก็ต้องเอาตัวนี้ออกไปนะไม่โชว์รูปลักษณะแบบนี้เห็นไหมครับมันเปลี่ยนผลทันทีเลยนะแต่ถ้าจะบอกว่าจะโชว์เฉพาะรูป อย่างเดียวก็ต้องไปเอาติ๊กอย่างนี้ออกด้วยโอเคไหมครับนะพวกเราจะได้เข้าใจว่าอ๋อตรงคำว่า label มันมีผลกับการแสดงผลของ user นะครับตรงนี้เห็นรูปกาแฟด้วยแล้วก็เห็นชื่อด้วยอย่างเงี้ยเขาเข้าใจดีละถูกต้องละนะครับนะส่วนการเก็บในข้อมูลก็แล้วแต่ว่าท่านจะเก็บอะไรนะครับของอาจารย์เก็บโค้ดครับเพราะว่านักคอมพิวเตอร์เนี่ยส่วนใหญ่เราก็จะเก็บโค้ดตรงนี้กันแล้วก็จะเอาไปประมวลผลอย่างอื่นมันจะง่ายกว่านะครับนะโอเคนะครับวันนี้ก็มาเรียนรู้เรื่องของตัว reference ซึ่งถือเป็นตัว column type ตัวหนึ่งที่เจ๋ง มากๆตัวหนึ่งนะครับ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกๆท่านนะครับ ยังไงก็ตามนะครับในช่อง IT Around You เราก็ยังคงที่จะมุ่งมั่นแล้วก็พัฒนาองค์ความรู้ต่างๆ ให้กับผู้ชมทุกๆท่านนะครับ อาจารย์ฝากกดไลค์ Subscribe นะ แชร์องค์ความรู้ให้กับท่านอื่นด้วยนะครับ ใครอยากจะสนับสนุนช่องอาจารย์นะครับ ขอบพระคุณมากเลยนะครับ โดยการกดปุ่ม superthank นะครับ ขอบคุณนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าเรามาเจอกันใหม่ในวิดีโอคลิปความรู้ถัดไป ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ